เพื่อนเนี่ยตอนนี้เราไลฟ์สดพักเช้าครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหนี่ผู้พันวิเศษ
คนนครเช้านี้หนาวมากครับ
หนาว
สิบองศา
สิบองศา
ครับ
แค่นั้น
เพราะฉะนั้นก็เตรียม
เชิญครับ มาสัมผัสอากาศหนาวกันครับ
เจอนะครับ ได้เลยโอเคนี่หมดเลย
สวัสดีครับ
เป็นไงครับ นอนหลับสบายดีไหมครับ
หลับสบายดีมากอากาศเย็นสบาย
อืมสุดยอดเลย อากาศ
แอร์สู้ไม่ได้
แอร์สู้ไม่ได้นะ
เหมือนอยู่สวีเดนเลย
<laughs> เดี๋ยวเราไปดูนี่ เพื่อนกอล์ฟของเรานี่ Fisherman นะครับเปิดออฟฟิศแล้ว เปิดออฟฟิศเดี๋ยวเรามาดู ลีลาการ ตกปลาของเพื่อน กอล์ฟของเรานะครับก็วันนี้เป็นวันที่ เขาเรียก <laughs> วันปล่อยผีนะครับนี่เห็นไหม อันนี้ก็เอาให้เขามาว่ายเล่นใน อ่างนี้เดี๋ยวจะไปเตรียมกระโปรงกาแฟให้ นะครับ นี่ เดี๋ยวให้เพื่อนอีกชุดหนึ่งจะได้ตื่นมาจะได้ มีกระพงกาแฟอร่อยๆทานกัน นะ ตอนนี้ก็ เช้าแล้วนะครับ อรุณรุ่งที่ สกลนคร บรรยากาศเป็นใจมากนะครับโอ้โห ปีนี้ได้กินมะม่วงอกร่องแน่นอนครับพี่น้องครับ เนาะ เอาละเราเตรียม อุปกรณ์อะไรต่างๆ โอเค ตามอัธยาศัย นี่เดี๋ยว ดู วิวที่ เพื่อนเขา ตกปลาไปนะครับ ถ่ายทอดสดนะก๊อฟ ต้องตกโชว์ให้ได้นะ <laughs> นะต้องใช้ ยุทธวิธี ที่ เกาะติด สถานการณ์ เดี๋ยวเราก็ไปเตรียมกาแฟมา ไปหากาแฟมาให้เพื่อนทานกัน เช้านี้ อ่ะ ดีมากเลยครับ เดี๋ยว สถานการณ์ อืม เดี๋ยวเรามาเตรียมกาแฟ คามมาช่วยเอาถ้วยไอ้ชุดกาแฟไป น้ำขวดไป หลายๆขวด นี่ เนี่ยเนี่ยน้ำที่เรานั่นน่ะเดี๋ยวจะไปต้มด้วยครับ เพื่อนเลย สามสี่ขวด ไปไว้ที่โต๊ะ เพื่อนวิเศษ ตะวัน อ่ะเพื่อนเอาเดี๋ยวเดี๋ยว นี่วะ เอาโต๊ะตั้ง ขยับไปทางนี้ อ่าเดี๋ยวนะ มันจะมี ชุด เห็นกระดาษที่ยืนวางอยู่ตรงเคาน์เตอร์ไหม ไม่ไม่กระดาษกระดาษฟิลเตอร์ กาแฟ ตอนนี้เพื่อนย้ายมาตรงนี้ซะแล้ว ฮะ รู้แก้วใช่ไหม ปลารู้แก้ว มันมีท่อหลบเด้อ นี่ โอ้นี่นี่มาแล้ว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  ได้แล้วได้แล้วครับไม่ใช่ นี่นี่มาแล้วมาแล้วโอ้โห โอ้ยสดสดเลย โอ้ เฮ้ย หล่นละ เกี่ยว body มาเหรอ อ๋อทำท่า ทำท่าแต่เกี่ยว body อ่าน้องปอมมาเลย สวัสดีน้องปอมมาได้แล้ว มาชงกาแฟกันมานี่เอานี่มา มา เราจะได้ไปชงกาแฟให้เพื่อนๆทานกัน อันนี้ก็ใช่อ่ะอันนี้อันนี้ไป นี่อันนี้ ถือไปได้ใช่ไหม นี่ด้วยนะ นี่ตาช่าง ตาช่างสีขาว ป่ะ แล้วเดี๋ยวมาเอาถ้วยอีกนะ เนี่ยแก้วกาแฟทั้งหลายเนี่ย เอ่อ กาแฟซื้อมาเข้าไว้ไหนนะจ๊ะ
กินแล้ว
นี่ เนี่ยทั้งนั้นแหละฮะ อ่ะ เดี๋ยว ปึ๊บปึ๊บ อืม อ่ะวิเศษช่วยหน่อย นี่ครับ ชุดนี้เอาไปครับเชิญครับ อ่า นี่ เอาวิวเลย ไปโน่นเดี๋ยวกำลังหากาแฟว่า เอาไปที่เตรียมที่จะไปชงกาแฟนะครับ ถือเป็น ตรงที่คามเขาตั้งไว้ เตรียมไปกินกาแฟกัน ครับ อะไรนะ บอลก็ บอลไม่ได้ดูเออเอออ๋ออ๋อ ช้างก็ดูเราไม่ได้ดูหรอก เออเรานอนกัน อ่าเลยครับ ยามเช้านี่ พี่กอล์ฟของเราก็ หาปลาเมื่อกี้ดูแล้วนะได้หลายตัวละ เดี๋ยว เราก็จะมาเตรียมดูกระพงกาแฟกัน นี่กาแฟเราก็เตรียม ตรงนี้ อ่าขยับ ตรงนี้นิดนึง เดี๋ยวเราจะเอา เก้าอี้ โต๊ะมาทางนี้นะจ๊ะ อ่าสัตบงกฎ บัวชมพู แต่ถ้าเป็นบัวขาวก็เป็นบุญริกบัวขาว อะไรนะจ๊ะ <laughs> บัวขาวเออแหมเกือบจะตามมุกไม่ทัน ยก เคยแต่มันฝ่อมันยังเป็นช่วงแรกอยู่ มันยังไม่ดูอ่ะไม่ไม่ต้องเยอะครับโอเค ประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวเราจะได้ set up เผื่อเพื่อนของเรา จะได้มากินกาแฟกัน นะครับ อือฮึ เอา คุณเทวาไม่แน่ใจนะ สองกิโลเอง อ่ะครับ อันอันนี้อันนี้ไม่ไม่เอามาตั้งนั่นหรอกเนี่ยเดี๋ยวเขาจะได้ไปนั่งกินกันตรงนั้นตามนั้นเททิ้ง เททิ้ง น้ำมัน มีวิธีการ ทำกาแฟ ให้เพื่อนๆได้ทดลองทำกัน ใครใครจะมา ทำเองก็เชิญเลยนะครับที่ สวนของเราได้นะครับ ใส่น้ำ อันนี้มัน เอาออกไปนะออกไปนะ ไอ้ออกไปนะมันเกะกะ
อันนี้ อันนี้ อันนี้เขาใส่เลย
ใส่ครับใส่โอ้น้ำหยด อืม ใส่อีก สวัสดีครับ อ่าปลั๊ก เดี๋ยวเราก็เปลี่ยนโหมดมาสู่โหมดของ การทำกาแฟ นะครับ โอ้โห เนี่ยครับบางครั้งเราซื้อ เราซื้อ ไอตัว สาย ต่อที่มัน ไม่ค่อย work เนี่ยมันจะ เสียอารมณ์ นะครับเพราะว่ามัน มันกดไม่ค่อยลง นะครับ ดูนะครับ นี่ เพื่อนกอล์ฟของเราก็ เข้ามาคอมเมนต์ ชมผลงานกันต่อไป ครับเอ้ย ครับ ครับ สวัสดีจ้ะน้อง สวัสดีเพื่อน เอ้ย สวัสดีครับสวัสดีเพื่อน ตุ๊ก ยามเช้าโหได้ ตัวใหม่แล้ว เอาจริงเอาจริงก็กินจริงใช่ไหม เอาจริงก็กิน <laughs>
อะไรเนี่ย
บอกตุ๊กเอาสายต่อสายไฟต่อที่ดีๆมาหน่อยดิ ไอ้นี่มันมันกดลงยาก อ่ะครับ ไปเอาสายไฟมันดีๆหน่อยเพราะว่า อันนี้มันกดลงยากมากเลย หมายความว่ามัน มันเสียบไม่เข้าอ่ะ เออ นี่คงจะเป็นสายไฟที่ดีของตุ๊กแล้วมั้งเนี่ย
ใช่ก็เห็นอันนี้
มามา เอามามา เสียบเสียบเสียบนี่อะไรก็ได้
ม้วนม้วน เสียบเลยนะคะ
ตุ๊กมาเซตไอ้ตรงนี้กันเด้ตุ๊ก ตุ๊ก มาเซตมาเซตไอ้นี่ก่อนดิ ว่าหนึ่งครึ่งของเราอยู่ หนึ่งครึ่ง หนึ่งครึ่งเราปรับตรงไหนฮะ พอดีนะ
จ้ะ
อ่า อืมโอเค อ่าโอเค ชงเองนะเพื่อน
โอเค
ลองทดสอบดู โอ้โห
เพราะว่า
อืม
นี่เปิดเปิดข้างบนใช่ไหม
ได้ครับนี่ฮะเพื่อนมาตรงที่นี่
เปิดข้างบนใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เปิดข้างบน
ดึงใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
ดึงออกเลยดึงออกเลยดึง
ฮะ
อ๋อเปิดตรงนี้
นะ นี่ฮะ วิธีการตรงนี้ก็ปึ๊บ
โอ้ติดแรงกลัวกลัวไอ้นี่โอเค
ครับติดแรงนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็
เอาได้เลยครับ
คลาย
เราเราก็ตอนนี้เราก็ใช้อยู่เหมือนกัน
ใช้อยู่ใช่ไหมโอเคได้
เออ
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเชิญเพื่อนๆก็มาติดตามได้ใน Relax Garden Navy นะครับ เพราะต่อไปเดี๋ยว ผู้พันนิวัฒน์เขาจะ ชงกาแฟแล้วนะครับ เดี๋ยวเชิญทุกท่านมาชิมกาแฟที่ Relax Garden เดี๋ยวจะไปไลฟ์สดที่ Relax Garden Navy นะครับ บ๊ายบาย